สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่สองกันดีกว่านะครับก็คือการ์ด One Piece OP สิบสามนะครับที่ผมได้มาทั้งหมดสามกล่องนะครับผมเปิดสองกล่องไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดูสามารถดูที่คลิปที่ผมไม่ขึ้นในตอนนี้ได้เลยครับวันนี้ก็เหลือกล่องนึงนะครับเรามาแก้มือกันดีกว่านะครับว่าครั้งที่แล้วเราเกลือเหลือเกินครับครั้งนี้ก็หวังว่าจะมีการ์ดพิเศษสักสองใบในหนึ่งกล่องหรือไม่ก็การ์ดดีๆสวยๆแพงๆอยู่ในกล่องนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับผมก็นี่ครับมีการ์ดพิเศษนะครับครบรอบสามปีนะครับที่เขาแถมมาให้จากการซื้อทุกๆ สองพัน เยนนะครับผมก็ได้มาทั้งหมดเจ็ดซองครับมันมีทั้งหมดเจ็ดแบบครับก็หวังว่าจะได้ครบทั้งเจ็ดแบบในการเปิดครั้งเดียวแล้วกันนะครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูการ์ดพิเศษที่ได้มาจากของแถมกันก่อนละกันนะครับมีทั้งหมดเจ็ดซองครับผมเห็นข้อมูลการ์ดด้านในแล้วครับมันก็จะเป็นการ์ดสีแดงๆนะครับทุกคน ก็หวังว่าจะได้ครบทั้งหมดเจ็ดใบแล้วกันนะครับมาครับใบแรกครับ หนึ่ง สอง สามชึบ โอ้ออกมาเป็นการ์ดของลูฟี่นะครับ เป็นการ์ด uncommon ครับ เป็นการ์ดวิบวับด้วยนะครับทุกคนคล้ายๆการ์ด rare ครับก็จะมีแสงสีเงินๆนะครับสวยดีนะครับ น่าจะไม่ได้เป็นการ์ดที่มีราคาแพงอะไรครับ ใบแรกครับเป็นของลูฟี่ครับแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขามีเวอร์ชัน parallel หรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า ผมเช็คดูแล้วมัน ไม่ได้บอกนะครับว่ามีเวอร์ชัน parallel แต่ถ้าเกิดมีก็อาจจะดีนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีครับ นะครับซองที่สองครับหนึ่ง สอง สามชึบ อ่าออกมาเป็นของซาโบครับ ดีเลยนะครับยังไม่ซ้ำครับทุกคน ซาโบใบนี้ก็สวยดีนะครับ นี่ครับ ชอบใบไหนมากกว่ากันครับชอบทั้งคู่เลยนะครับ ลูฟี่รูปนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้ว ดูมันคุ้นๆนะครับมาครับซองที่สามครับ หวังว่าจะยังไม่ซ้ำแล้วกันนะครับมาครับหนึ่ง สอง สามชึบ อ๋อตกใจเป็นซาโบครับแต่เป็นซาโบอีกอันนึงนะครับเป็นเวอร์ชันคล้ายๆ comic เลยครับ การ์ดพวกนี้ผมไม่ได้เห็นเขาใส่ไว้ในราคาซื้อขายนะครับเพราะคิดว่าน่าจะ ไม่ได้ราคาแพงนะครับทุกคนที่ซื้อการ์ดวันพีซอยู่แล้วก็น่าจะได้มาหลายใบครับก็น่าจะซ้ำอยู่ครับทุกคน นี่ครับสวยดีนะครับสำหรับการ์ดซาโบ comic ใบนี้ครับ ต่อเลยครับยังไม่ซ้ำครับกำลังดีเลยนะครับ เอาเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาครับต่อไปใบที่สี่ครับหนึ่ง สอง สามชึบ โอ้เป็นของเอสนะครับ โอ้ รู้สึกการมันแบบเป็นรอยบุ๋มๆขึ้นมา ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ เป็นการ์ด rare นะครับของเอสครับ เท่มากๆเลยครับ ก็น่าจะอยู่ในเซตนี้หรือเปล่าเอ่ย เซตเดียวกับลูฟี่ท่าต่อสู้นะครับ ต่อครับ ใบที่ห้าครับ ยังไม่ซ้ำนะครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ เป็นการ์ดของลูฟี่นะครับ แบบ comic ครับ สวยดีนะครับ นี่ตั้งไว้คู่กับซาโบนะครับ มองไม่เห็นไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ผมชอบเวอร์ชันที่เป็น comic นะครับ มันดูเท่ดีครับ ทุกใบที่เป็น comic เลยนะครับ ต่อครับ ใบที่หกครับ ไม่รู้ว่าเขาหยิบมาให้แบบว่า random หรือว่า มันเป็นการ์ดที่การันตีว่าจะได้ครบเจ็ดใบอยู่แล้ว มาต่อครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ยังไม่ซ้ำครับ ใบที่หกก็เป็นการ์ดลูฟี่นะครับ แต่ว่าเป็นคนละแบบกับใบแรกนะครับ ทุกคน จะต่างกันนิดหน่อยครับ อันนี้ก็ดูสดใสมากกว่านะครับ ไม่ใช่เป็นใบที่มีการต่อสู้ครับ เอาละครับ เหลืออีกใบหนึ่งใบสุดท้ายนะครับ ถ้าได้ไม่ซ้ำก็จะดีมากเลยครับ มาครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ครบครับ เจ็ดใบ นี่ครับ เป็นใบ comic ของเอสครับ อันนี้ก็เท่เหมือนกันครับ เขาอาจจะแบบว่านับมาจากข้างบนหรือเปล่าครับ เพราะว่าการ์ดมันน่าจะแบบติดติดกันอะไรเงี้ย ถ้าซื้อแบบว่าให้ครบจำนวนเงินที่ครบเจ็ดใบก็น่าจะได้ไม่ซ้ำอย่างนี้หรือเปล่าครับ ใครที่ ซื้อก็ลองมาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำยังไงครับ แต่ว่าผมก็ได้นะครับ เจ็ดแบบครบแบบไม่ซ้ำเลยครับ แล้วก็ครบตามที่ตั้งใจไว้ครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแค่การเรียกน้ำย่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่สามของเราดีกว่าครับ ว่าจะมีการสวยๆแพงๆออกมาหรือเปล่าครับ มาครับทุกคนผมไปตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากครั้งนี้มีการ์ดแค่กล่องเดียวงั้นเราดูทีละซองกันแล้วกันนะครับ มาเริ่มจากซองแรกกันเลยดีกว่าครับ ชึบ โอ้ เป็นการ์ดอะไรเอ่ย Leader นะครับทุกคน แล้วใบนี้ยังไม่เคยได้ด้วยครับ มาครับ นี่ครับ เป็นการ์ด Leader ของอิมุนะครับ สวยดีนะครับใบนี้ครับ ใบที่เป็น parallel ก็ค่อนข้างสวยครับทุกคน นี่ครับ มีความลึกลับซับซ้อนนะครับ ใบแรกเป็น parallel ของอิมุครับ ใบสุดท้ายเป็นกราฟนะครับ เป็นการ์ด rare ซึ่งเราได้ parallel ไปแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วครับ ย้อนกลับไปดูได้เลยครับ ต่อมาครับ ซองที่สองครับ parallel ออกมาเร็วแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ไม่ใช่ parallel พูดผิดครับ การ leader ออกมาเร็วเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้เป็นการอีเวนต์ของซาโบครับ เพราะว่าโอกาสที่ได้ leader parallel ก็ออกค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามันหายไปแล้วใบหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดถามเป้าหมายของจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยอยากได้การ leader parallel เท่าไหร่ครับ เพราะว่าราคามันไม่สูงนะครับ ถ้าจะออกมาจริงๆขอเป็นการ์ด special ดีกว่าครับ อันนี้เป็นกองเกลือนะครับ ไม่มีอะไรครับ เป็นการ์ด rare ของบัวแฮนค็อกครับ เร็วมากๆเลยนะครับ ซองที่สี่ครับ แล้วก็ยังมี เอส อาร์ ที่ยังไม่ได้หลายๆใบเลยนะครับ หวังว่าจะได้แบบไม่ซ้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดานะครับ จบไปแล้วครับสำหรับกองแรกสี่ซองแรกนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ เรามาต่อกองที่สองกันต่อดีกว่าครับ ชึบ โอ้ สวยจังเลยครับ อันนี้เป็นโทกินะครับ เอส อาร์ ใบแรกออกมาแล้วครับทุกคน มันลุ้นกันว่าจะเป็น เอส อาร์ ใบที่ผมยังไม่ได้หรือเปล่านะครับ สีดำเหรอ อย่าบอกนะว่าการ์ดห้าผู้เท่าอ่ะ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ เหนื่อยวะ ซ้ำรัวๆเลยทุกคน ต่อครับ เอส อาร์ มันออกแค่สามใบต่อกล่องนี่ก็ว่าขาดทุนแล้วนะครับ ยังได้ซ้ำมาเป็นใบที่สองอีกครับ แย่ ผมเดานะว่าทั้งสามกล่องน่าจะเป็นแบบเดียวกันครับ มี เอส อาร์ แค่สามใบครับ หรือเขาปรับใหม่เอ่ย เป็นกล่องที่มีการ์ด เอส อาร์ สามใบต่อกล่องแล้วงี้หรือเปล่า เพราะว่าการ์ด One Piece ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่จากการออก โอ พี ที่ผ่านๆมา โทคิใหม่แล้วครับ นี่ยังไม่มีอะไรนะครับ โอ้ เป็นการ์ดซันจิครับ เป็น rare นะครับ อันนี้ก็ดูเท่แล้วก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดาครับ ต่อครับ ซองสุดท้ายของกองที่สองแล้วครับ มี เอส อาร์ ออกมาแค่หนึ่งใบนะครับ เอส อาร์ ใบที่สองออกมาแล้วครับทุกคน ซ้ำหรือไม่ซ้ำครับ มาทายกันดีกว่าครับ เฮลเมปโปใบนี้ก็ค่อนข้างเท่นะครับ น่าจะยังไม่เคยได้หรือเปล่า มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ <laughs> ยังมาโตซ้ำแล้วสองใบเลยอะ อะไรวะเนี่ย ไปต่อไม่เป็นเลยครับ ออกมาน้อยแล้วยังซ้ำอีกอะ ถ้าไม่มีการ์ดดีๆออกมานี่ แย่เลยนะครับ หลังจากนี้ เอส อาร์ ออกมาสองใบแต่ยังไม่มีอะไรใหม่ๆออกมาเลยครับ เริ่มเครียดแล้วครับ เริ่มไม่สนุกกับ โอ พี นี้แล้วนะครับทุกคน แล้วการ leader ใบที่สองออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นของโรเจอร์ครับ อันนี้ก็ได้มาหลายใบแล้วเหมือนกันครับ ทุกคนจะหมดครึ่งนึงแล้วนะครับ มี เอส อาร์ ออกมาแล้วสองใบครับ เอส อาร์ ออกมาเร็วๆอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ มันกลายเป็นว่า โอกาสที่ได้การ์ดพิเศษสองใบก็น้อยลงนะครับ อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดาครับ ซองสุดท้ายของกองที่สามนะครับ ครึ่งทางพอดีครับ ชึบ ไม่มีอะไรนะครับ ครึ่งแรกมี เอส อาร์ แค่เพียงสองใบเท่านั้นครับ มาดูครึ่งหลังกันก่อนดีกว่านะครับ หวังว่า เอส อาร์ จะยังไม่รีบออกมานะครับ ทุกคนขอการ์ดพิเศษสองใบครับ ตกใจเลย เป็นการ์ด อ่า leader ธรรมดานะครับ ของลูฟี่ครับ ใบนี้น่าจะยังไม่เคยได้นะครับ แล้วก็เป็นของฮิโยริตอนเด็กครับ ต่อครับ ยังยังลุ้นต่อได้นะ มา ทุกคนเป็นกำลังใจผมหน่อยครับ ดูท่าเราจะเกลือนะครับครั้งนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการ์ด rare ของชางส์ครับ โอ้ยตื่นเต้น ทั้งตื่นเต้นทั้งเครียดนะครับ การ์ดวันพีซเนี่ย ไม่รู้ดีหรือไม่ดีครับ เอส อาร์ ใบสุดท้ายออกมาแล้วอะ เป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษใบเดียวอย่างนี้เหรอ เลยตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ มา อันนั้นเอาไว้ก่อนครับ ขอแค่ไม่ซ้ำครับทุกคนมา หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ยังไม่เคยได้ครับสำหรับช้างใบนี้ครับ เป็น เอส อาร์ นะครับ รู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ แต่ก็ดีใจที่ได้เพราะไม่ซ้ำนะครับ ขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เอส อาร์ ใบที่สามนะครับ ซึ่งไม่ซ้ำครับ ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการ์ดพิเศษเหลือแค่ใบเดียวหรือเปล่าครับ ซึ่งเป็นการ์ด parallel ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอส อาร์ มันออกมาแล้วสามใบครับ ดูจากกล่องก่อนก่อนหน้า เอส อาร์ มันมีแค่ เอ้า กล่องนี้ เอส อาร์ สี่ใบว่ะ แต่ เอส อาร์ ออกมาสี่ใบก็ไม่ดีอยู่ดีครับ เพราะว่ามันหมายความว่าจะมีการ์ดพิเศษแค่ใบเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกคน เนี่ยมันอย่างที่ผมบอกครับมัน random นะครับ โชคดีหน่อยก็ได้สี่ใบ โชคร้ายหน่อยก็ได้สามใบ มาดู เอส อาร์ กันครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ ออกมาเป็นของเรลี่นะครับ เอส อาร์ ใบที่สี่ครับ เท่ดีนะครับ ขอไปใส่ซองก่อนนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วนะครับ เอส อาร์ ใบที่สี่ของเรลี่ครับ และนี่ก็เป็นกล่องที่มี เอส อาร์ สี่ใบนะครับ แล้วเหลืออีกสองกองตรงนี้ครับ แปด สอง มี parallel แน่ๆอีกหนึ่งใบครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นกล่องที่มีการ์ดพิเศษแค่เพียงใบเดียวครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าขอให้เป็นการ์ดพิเศษใบที่ราคาดีๆแล้วกันนะครับทุกคน แต่มันไม่มีอะครับ การ์ดพิเศษที่ราคาดีๆ การ์ด comic เนี่ยเหรอ ไอ้การ์ดที่เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ ถ้าได้ใบนั้นมาก็ราคาค่อนข้างดีอยู่นะครับ แต่มีความรู้สึกว่าจะไม่ได้ครับ สีแบบนี้อีกแล้ววะทุกคน ของใครอะ เก็บไว้ก่อน <laughs> ดูท่าน่าจะไม่แพงครับ เราดูซองที่เหลือให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ การ์ดพิเศษออกครบหมดแล้วนะครับ อีกใบหนึ่งน่าจะเป็นการ์ดด้งครับ ที่ยังไม่ได้ครับ อู้อะไรอ่ะ Secret เหรอ เอ้า แล้ว Secret มากับอะไรอ่ะ อ้าว อ้าว เอ๊ะ แต่มันไม่น่าจะใช่ Secret ปะ เพราะว่ามันควรจะอยู่ใบสุดท้ายดีครับ Secret หรือยังไง หรือ Secret ไม่ได้อยู่ใบสุดท้าย เอ้า อ้าว งงแล้วครับทีนี้ ไม่รู้อะไรเลยครับ ขอดูอันนี้ก่อนแล้วกัน อะไรวะ หรือว่าการ์ดเมื่อกี้มันเป็นการ์ดธรรมดา มี มีอะไรให้ลุ้นแล้วครับทุกคน เนี่ยผมเห็นว่ามันมี เอส อาร์ ออกมาสี่ใบแล้วมันควรจะไม่มีอะไรออกมาที่เป็นการ์ดพิเศษมากกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการ์ด leader ครับ หรือว่าบางทีมันเป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดาเหรอ เริ่มจากอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือดูไปแล้วหรือยัง <laughs> โอ้ยงงไปหมด ตอนนี้ไม่มีสติอะไรเลยครับ ซองสุดท้ายครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ๊ะ ผมเข้าใจผิดเหรอ ขอดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่านั้นดูน่าจะเป็น parallel แน่ๆครับ แล้วเนี่ยทรงดูเหมือนเป็น secret เลยอะหรือไม่ใช่ มา มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ โรเจอร์ ดงขอบทอง <laughs> เอ๊ะ มันมีการ์ดแบบนี้ด้วยเหรอ การ์ดดงโรเจอร์ขอบทอง <laughs> เดี๋ยว ผมคิดว่าการ์ดดงขอบทองมีแค่ พี อาร์ บี ดงขอบทองก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ย เออ แปลกดีว่ะ และสวยดีนะครับ อันนี้คือโชคดีไหมเนี่ย แล้วผมไม่รู้ด้วยครับว่าเขามีการ์ดด้งขอบทองอยู่ในการ์ด โอ พี แล้วนะครับ มันไม่มีข้อมูลอยู่ในตัวของวิดีโอหรือว่าเว็บไซต์เลยครับทุกคน งง ขอไปใส่ซองเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่ามีราคาบอกหรือเปล่าครับไปเช็คราคามาแล้วนะครับ เห็นเขาขายที่ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่า มันไม่มีใครทำเป็นราคาตลาดขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นการ์ดที่ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรือเปล่าครับ แต่ก็ ช่างมันนะครับ รู้สึกสวยดีนะครับทุกคน สำหรับด้งขอบทองอันนี้ของโรเจอร์ครับ เรามาลุ้นการ์ด parallel กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นของใครครับ ใบสุดท้ายนะครับ มีความสีสันนะครับ มีความสีสันสวยงามครับ มาดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ เป็นการ์ด rare parallel ครับ ของ มาคัส มาเซนะครับ อันนี้ป่ะครับที่เขาบอกว่าเป็นการ์ดของ ไอเนี่ยคนวาดจูจุตสึไคเซ็นนะครับ แต่มันมีเหมือนกับว่าการ์ดแบบนี้มันมีสองแบบนะครับ ผมต้องไปดูก่อนว่ามันมีแบบถูกกับแบบแพงครับ ว่านี้เป็นแบบไหนนะครับ ไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองแล้วก็เช็คราคามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคนอันนี้น่าเสียดายครับที่เป็นแบบถูกครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นแค่ rare parallel ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่เราประมาณ สองพันห้าร้อย เยนเท่านั้นนะครับ แบบที่แพงนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีนะครับ ตรงตัวเลขมันเหมือนแบบกลมๆอะไรเงี้ยครับทุกคนแล้วก็มีขอบเป็นเส้นๆแบบหยักๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบตัวเลขธรรมดาครับ ก็จะเป็นแบบถูกไม่ใช่แบบแพงนะครับ น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าแบบแพงราคา สามหมื่น กว่าๆเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นแบบถูกมาก็ไม่เป็นไรครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับกล่องนี้ครับ เพราะว่าได้การ์ด เอส อาร์ มาถึง สี่ ใบด้วยกันครับ แถมมีการ์ดที่เป็นภาพวาดของจูจุตสึไคเซ็นนะครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างสวยนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นการ์ดของโรเจอร์ เป็นด้งขอบทองด้วยนะครับ ถึงแม้ราคาก็จะไม่ได้แพงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นการ์ดที่ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอใจกับการเปิดครั้งนี้มากๆเลยครับ ทุกคนมีความยังไงกับการเปิดครั้งนี้ก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ และนี่คือทั้งหมดในวันนี้ครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ดูคลิปผมเปิดการ์ดวันพีซแบบนี้นะครับ จับชาอิจิบังกุจิ หรือว่ารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะต่างๆนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย